สวัสดีเช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ่าไหวทุ่งนาพาฝัน ก็จะนำบรรยากาศและความเป็นธรรมชาติ วิถีแห่งความพอเพียง มาฝากพี่น้องทุกท่านที่ เอฟ ซี แล้วก็ติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝัน เพื่อจะบันทึกคลิปนี้ไว้ในช่อง YouTube ต่อไป เชิญติดตามครับ
ทุ่งนาพาฝัน สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ผู้เกื้อก่อเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางสายกลาง สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จ่าสวัยคอยนำพา ใฝ่ศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียง แหล่งเรียนรู้ชุมชน วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจ่าสวัยให้จดจำ สิบกว่าปี รับใช้รั้วของชาติ เสียสละ อดทนคอยรักษา คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา แบกเป้ตลอดมา สองมืออย่างถือปืน มาถึงวันนี้ ที่ได้กลับสู่สามัญ ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน